Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
ก็เบื่อขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะอยากขับรถยนต์แย่แล้ว เอ๊ะ พี่เมย์ข้างบ้านออกรถยนต์จากเต็นท์ไหนมานะ อ๋อ เต็นท์ตุนกะตังนี่นะ เขาบอกว่ารถเขาออกมานะ รถเขายังขับดีแล้วก็มีคุณภาพดีมาก โห ตุนกะตังมีหลายคันให้เลือกแฮะ แถมยังมีหลายสาขาด้วย ไปที่สาขาใกล้เคียง สาขาพิษณุโลกท่าทองแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลูกค้าสนใจหารถรุ่นไหนอยู่คะ
สนใจเป็นรถเก๋งค่ะ ขอเป็นแบรนด์หลักนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ
ได้เลยค่ะ พอดีวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ค่ะ เป็น โตโยต้ายาริสปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวแตงพาไปดูตัวรถกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น โตโยต้ายาริส ค่ะ ซึ่งเป็นสีจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะจะมีสเกิร์ตรอบคันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันเลย รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าต้องโดนใจแน่นอนค่ะ เพราะว่า โตโยต้ายาริสคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เป็น อีโคคาร์ค่ะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นตัว G รุ่นท็อปเลย มีปุ่ม push start มือด้วยนะคะ เดี๋ยวไปจะพาลูกค้ามาดูใกล้ๆค่ะ นี่อยากให้สัมผัสมากๆเลยนะคะ มีลูกเล่นที่พวงมาลัยนะคะ กระจกสามารถปรับไฟฟ้าได้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเท่านั้นเองค่ะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะสามารถฟังวิทยุได้ด้วยค่ะ สามารถฟังวิทยุใส่แผ่น ซี ดี นะคะ ระบบแอร์นะคะก็เป็นแอร์ดิจิตอลเหมือนกันค่ะ นี่ถือว่าออปชั่นครบเลย มีถุงลมนิรภัยคู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านด้านหลังกันต่อค่ะ นี่ด้านหลังนะคะก็โตโยต้าคันนี้นะคะ ก็ด้านหลังภายในตัวรถนะคะ ก็กว้างค่ะ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้ออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแตงจะพาลูกค้าไปชมช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อเลยค่ะ นี่ช่องเก็บสัมภาระของ โตโยต้ายาริสคันนี้นะคะ จะบอกว่าภายในกว้างมากๆเลย ถ้าเกิดลูกค้านะคะ มีสัมภาระเยอะ เบาะด้านหลังก็สามารถพับได้ค่ะ นี่ เป็นไงบ้างคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทดลองขับได้เลยนะคะ
โหคันนี้ถูกใจนุชมากๆเลยค่ะ คุณแตงนุชสามารถยื่นเอกสารจัดสัญญาได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยังไงต้องรีบจัดสัญญาเลยนะคะ
ไม่อยากขับแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์อยากเปลี่ยนมาเป็นขับรถยนต์กันบ้าง
ถ้าสนใจรถยนต์มือสองสามารถมาชมรถได้ที่เต็นท์รถตุนกะตังได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติไวค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I have these lucid dreams where I can't move a
Cause I'm lost in the way you.